สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาว Norway จ้ะ วันนี้มาเยี่ยมน้องเขา
จ้า
น้องเขามาทำลาบให้กินพี่น้องลาบมีของกินเยอะแยะเลยจ้ะมาเด้อมากินละกัน ชวนกินให้หิวตามพี่น้อง
คุณลุงเขาเก่งมาก
ชวนกินลาบไก่หิวตามจ้ะมามา มากินละกันได้จ้ะลาบไก่ของกินเยอะแยะเลย น้องเขาทำจากฝีมือจุ๋ม
มือนะแบบ
ฝีมือสาวจุ๋มจ้ะ
ของกินเยอะแยะเลย
นี่ผัก กะหล่ำผักอีกผัก สลัดผักต้นหอม ถาดนี่นะ
แล้วเนี่ยบัวลอย
สาวดาช่างดาจ้ะ ช่างดาฝีมือช่างดาจัดนี่จ้ะ
บัวลอย
ผู้ใดเฮ็ดคือแซ่บแต่ลาบนะ
เดี๋ยวให้ดูหน้าตาคนพูดมากดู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 หวัดดีดาช่างดานี่ค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อย่าลุง มาจ้าพี่น้อง ลุยลุยลุยจ้ะ ลาบไก่ลาบไก่อุ้ยจานเขา
เบิ้ง จุ๋ม หนึ่งเข่าแต่จังมงเนี่ย
เออแม่น
หนึ่งก้อนไป หนึ่งก้อนไปอันเมือง
เก่งอ่ะ
พี่จ้า
แข็ง
ลุงมาชอบกินผักเหรอ
หืม ยังไม่ถึงเวลา
เนี่ย
กินต่อกัน
มาเด้ อกินยั่วๆพี่น้อง
เก่าแข็ง
อืม
มันอันนั้น มันมีข้าว
อืม
พริกพริกพริก
ดำหลายมันเลย
อืม
อืม
ไปคิดอยู่ได้คิดอยู่ได้ว่าสิอุ่นเขาบ่เราไปบอกพี่การนะสิอุ่น
เบิ่งเด้อสิบอก วิธีหุงข้าวแบบให้นิ่มตลอดทั้งมือ
อืม เซียนมาแล้ว
เนี่ย น้องสาวบอก
อือหือ
ใช้ได้นะ พอดีข้าว เอาเข้าไมโครเวฟ10 นาที ฟาดโหลด
ตัดเลย
<laughs> ฟาดนี่
สุกเลยเหรอแป๊บเดียวเองเหรอ
มามาพี่น้อง กินยั่วๆจ้า
สุกแล้วก็แบบ
ว่าไม่ว่าไม่บ้านได้ฟัง
แค่เอาน้ำท่วมแค่ไม่ต้องเกิน
นิ่มทั้งวันเลยนะ
ว่าไม่บ้านได้ฟัง
แค่ เสมอข้าวเหรอ
แค่เสมอข้าวอ่ะ
ใส่
เดี๋ยว
ว่าไม่บ้านได้ฟัง
แล้วก็10 นาที
อ๋อ
แช่ข้าว
ไม่แฉะไม่อะไรเลยอย่างเร็วเลยอืม
แช่ข้าวถ้าจะให้ดีนะ
อืม
ใส่ถ้วยที่มันอบได้อะ
ถ้วยที่มีฝา
อย่างนี้ ถ้วยที่มีฝา
อืม
พี่น้อง
จะนิ่ม
ผักใบชะพูจ้ะภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ไม่ก็ไอ้นั่นก็ได้ ไอ้กระอับอ่ะ
ภาษาไทยเรียกอะไรดา
มันคักเนาะ
ที่มันมีฝาปิดอ่ะ
ใบชะพู
เหมือนกันเหรอ
ที่มันอบ
ชะพู
ที่มันเข้าไมโครเวฟได้อ่ะ
ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ
พลาสติกอะที่เข้ามาคุย
ภาษา
นะ
ได้อะ
ลาวอ่ะอีเลิศ
ถ้าไม่มีก็เอาที่ซีลเนี่ยแหละพลาสติกซีล ข้าวนี่ก็ได้ ปิด แล้วก็10 นาที
ทั้งคืนเลยเนาะ
ดีเลยเอออยากกินตอนไหนไม่ต้องแช่เลย
พี่น้องจับเบอร์
อือหือ เร็วมากเลยนะ10 นาทีเองแล้วก็ไป
เดี๋ยว
อบได้เลยอะ
แล้วก็ พริกลงก็ได้
นิ่มนิ่มไม่ต้องเหมือนไม่ต้องนึ่งแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องอุ่นเลยทั้งวันอ่ะนิ่มอยู่ตลอดเลยอ่ะ
ลองง่ายดีสูตรอย่างเงี้ยน่าทำอยู่ง่ายดี
ง่ายดี
<laughs> ยิ่งไม่มีที่นึ่งด้วยไง
แต่ก่อนเรา
ที่นึ่งข้าวเหนียวก็โอ้โห
ป้าจ๋า
แต่ก่อนเรา
ลำบาก
กินน้ำป้าเด้อ
ต้องแช่ข้าวหลายชั่วโมงเนาะ
ใจจ้า
อือหือ ล้างคืนเลย
กว่าจะได้กินนะ
น้ำได้นะ
อืมกินครับ
พี่การน้ำเจ้าเด้
อร่อยแซ่บเวอร์พี่น้องกินข้าวหลายคนจะไม่เกินงบเขาตั้งให้5คนกับครบ5คนพอดีจ้ะ ไม่เกินด้วยจ้ะโควิด
พวกไง หน้าต้องไปหลังกล้องคนเลยด้วย
ไม่เกิน
อย่าปาก
ดังนั่นน่ะทั้งใต้กล้อง
ดัง
นะพี่น้องนะ ช่างดาปากช่องญาติช่างดาเด้อจ้าเปิดกล้องเปิดตัวเจ้าเมีย
เริ่ม
ฝากแล้ว
กำลัง
ฝากแล้ว
กำลัง
ฝากด้วยนะใครเป็นช่วยมาสอนหน่อย
กำลัง กำลังจะเกิดแล้ว
เขาเชื่อกันพี่น้อง ไม่ให้เกินทุกจ้า5คน
อร่อยอยู่
ดูลาดเราไว้แล้ว
พอดี
แบบสับแล้วเบิร์เลยมั้ง
อะไร
สับไก่อะ
ไก่ไม่ยากเท่าเนื้อ
อืม
สับไปถึงกี่สิบครั้งก็เสร็จไก่แต่เนื้อเนี่ย
ขอซุกจังละ ไก่น้องก็
แต่เนื้อนี่ไอ้นั่น
อร่อยพี่น้อง รสแซ่บด้วยจ้ะ
ยังกินนอนร้อนๆโอเค
อืม
เผ็ดเหมือนกันนะ
แซ่บ
ลูกโดด
อืมอืมอืม
จะลองอันนี้หน่อยอะ
เห็นพริกไหมพี่น้อง
เคยกินไหมลุงอะ
เต็มเลย
เนี่ยเคยกินเหรอดิบๆอะ
ไม่เคยเพิ่งเคยนี่แหละ
ลองเหมือนกันจะลองเหมือนกัน
อร่อยเลยเนาะ
ป้าอันไหนดีบ่
อร่อยไงเนี่ย
เนี่ย อืม
จ้าจ้า
บวบ
ป้าปรุงเอาได้น่ะ
จ้า
อร่อยดี
เอาน้ำปลาบ่
มันจืดเข้าไป
เคยกินแต่ต้ม
ป้าเอาตั้งไว้นี่เด้อป้าเดี๋ยว
อืม
จ้า
น้ำปลา
ขอบใจจ้า
ไม่เคยกิน
ต้องเติมเลย
นัดแขกมากินข้าวย่างดีบ่แล้วนั่น
ลุงเอาไหมเติมให้เลย เอาไหมตักง่ายดิ
เห็นไหม
ก็เลยอุ่นข้าว
พริกเอาไหม
นู่นนี่
พอจุ่มมานั่งปุ๊บยาการไม่เห็นแล้วแต่แล้วนี่
ตักยากไหม
พอแล้ว
มานั่ง
เติมน้ำปลาเติมมะนาวแล้ว
จุ่มเดินออกเห็นยาการ
เอาเติมเอาลุงใส่ไปเลย ยกยาก พริก
อืม
มันโฟกัสไง
เอาไหมล่ะ
ไม่เอาพอ
พูดเรื่องไอ้ของขวัญชีวิตมาลูกซื้อให้จะไม่โซฟี่
ยังไงพี่การลองดิ
นักโอยตามหา
หยิบเอาเองให้หนูหยิบให้
ยาดาวกับยาจุ๋ม ใช่ไม่เป็นเด้อพี่น้องเด้อจะว่ากันเด้อจ้ะ
ลองดู
มาเด้อมาเด้ออร่อยแซ่บเวอร์
จุ๋มบอกอร่อยดิบอ่ะหนูก็ลองดู
ชวนกินยำเอ้ย ชวนกิน ลาบไก่
ที่แข็งๆกรอบๆคือหนังไก่ทอดเด้อ
ไปหิวตามยั่วๆจ้ะมา
หนังไก่ทอดแบบ
อืม
เอาต้มแล้วเอามาทอดกรอบนะมันเลยแข็ง
ฝีมือยายจุ๋มปะเนี่ย
อ่อนกว่าแตงเนาะ
คือกันกับบัก
อืม
วินเด้อคิดถึงเด้อยาย
แตงเลย
ไม่เคย
อิ๋วเอ้ยคิดถึงเด้อจ้ะ
ไปใส่น้ำ
เนาะ
ไม่เห็นแต่
เห็นไหมถ้าจุ่มขี้เกียจทำไม่ได้กินนะแหละลาบไก่เนี่ยจะบอกให้
อ้าวรับศีลรับพรนะโยมนะ อย่างน้อยกินข้าวกับมือที่ทำงานเนาะกินข้าวแล้วก็อ้าวรับศีลรับพรนะโยม
สุดยอดเลยพี่น้อง
เอาแล้ว พี่ใหญ่ก็สวดเลย
อย่าลืมนะว่าเสียงเธอดังที่สุดในนี่นะข้างกล้อง
Sorry
ไม่เดี๋ยวจะว่าป้าไม่บอก
ไม่ ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็ป้ามันจะหนูเลยอยู่
แจ๋งใหญ่
เอาหอมไหมลองดูลองมั้ง
ใกล้ลำโพง ใกล้ลำโพง
อ๋อ
รับศีลรับพร
ต้นหอม เอาไหมต้นนี้ไหม
ลอง
ไม่ยาลง
ไม่
ชี้เหรอ
กินมาเป็น
ลองไหมไม่ลองเนี่ย
ไม่เอา
ก็ใส่ถาดเดียวกันเลยก็ได้เพราะผักอันเดียวกัน
ไปการถึงบ่ล่ะ
ถึง ไปตรงกลางอย่างนี้โอ้ยโทษ
ประโยชน์
ปรับลง
อันนี้มันผักอันเดียวกันก็เอาถาดนี้ก็เอา
หอมให้มันฉุนไปเลย
มาจับพี่น้อง
ต้นอะไรเนี่ย
ต้น รุ่นใหม่ไงเขาใช้แบบต้องเป็นแห้งๆแบบนี้นะเอาไว้ดูเป็นศิลปะ
ต้นนิวฮะ
ศิลปะไม่ดูสีเขียวหน้าหนาวว่าดูสีแบบนี้ไง
ศิลปะ
เป็นหนัง
เห็นไหมแล้วที่บ้านมีไปแล้วแบบนี้
พี่น้องซุปจ้ะซุปไก่กระดูกไก่เหลือจากลาบ
มันสี
แล้วปรุง
หกสี่ไง
เลย
หน้าหนาวต้องดูอย่างนี้ที่ตัวไม่มีอะไรเลยเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยว
มีศิลปะกับเขา
โอเคโอเค
ต้องตามไม่จุ่มใจดอกเด็กจุ่มมันทำ
พี่การ
ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวกำจ้ะ
แก้วพี่การ
เอาคือว่าปิดแล้ว
เป็นเมื่อกี้อย่างเงี้ย
นี่
อ้ำยาย
งงค่ะ
เมื่อกี้
นี่ไงเอาไว้ที่หน้าต่างไงเอาหลบ
พี่น้องมามามาจ้ะ
นั่นน่ะเอากันนั่นน่ะ
วันนี้ยายกล้องไม่ได้กินหลายคนเนาะจ้ะเนาะ แต่ยายทำให้ดูก็ได้ดอกเนาะ นี่จ้ะ
หลบกันเป็นแถวนี่
อ่ะบอ
เป็นหมอลำนักนางเอกคนเนี้ย
ไม่กิน
ยังอีกแต่เดี๋ยวตูนเนาะ
พี่น้องอ่ะจ้ะ โมแล้ว
ปูนเสียงอ่ะ
ก็จะมีแห้งเนาะ
มึงกินยากกว่านะมึงกินได้หนังกว่าเตี้ย
นี่ว่าแอบก็ดีเลย
โอ้ยแต่เดี๋ยวตูนเนาะโฆษณากับบ่ได้ จะกินน้ำดำดำ
น้ำแดง
โคก
พริกทอดพี่น้อง
จะได้เขามันยิน ไม่เผ็ดเลย
เลิศ
ไม่ว่า
ยังกว่าจ้ะ
ดูข้าวไม่ไหวมันแข็ง
ไม่เผ็ด
หนาว
ผมจะมามองพี่น้อง กินดาจุ๋ม จะกายก็ไม่เห็นจะที่กินของ นั่งก็ยังไม่นั่ง
อืม
พี่น้องเห็นกัน
หอม
บ่เป็นหยัง
เผ็ดเหมือนกันไม่เผ็ดแต่หอมนะพริกขั่ว
เห็นแต่มือ
อยู่เมืองไทยไม่เคยทำกินอยู่ที่นี่ทำกินเอง
อืมใช่ที่นี่เนาะอะไรก็ต้องทำกินเอง
มือผู้ใดว่าตีเดมาทางนั้นมาตี
อืม ยาการได้จ้ะ
มืออีนาค
ไม่น่า
ไม่นาการ
ไม่น่านอร์เวย์
จ้ะลาบไก่พี่มือยายจุ๋ม
นอร์เวย์
แล้วเจอพริกไปครึ่งเม็ดงั้นเนี่ย ระเบิดแล้ว
เผ็ดเหรอ
เผ็ดและเม็ด
ย่าดูเห็นมันไก่ย่าสิพวกมันไก่มันหมูบ่อันตรายหรอก
แต่ว่ามันคักอีหลี มันไก่เนี่ย แต่ว่าคันมันเฮ็ดข้าวมันไก่นี่คักว่ะเอาไปหุงข้าวนะ เอาน้ำมันไป
กินบ่มานาเทศให้กินข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ฉันว่าบันต้มไก่ตัวบักไงเอ้ยตำน้ำจิ้ม
อืม
หลอย
แต่มือ
ดีแซ่บอีกแบบ
อืมดีละเห็นมือยังอย่ารวมมีตัวตนอยู่
หลอยหลอย
มือยาลุงได้จ้ะ
มือใครคะเนี่ย ลอยมาจากไหนเนี่ย
มือยาลุงจ้ะ
แค่นี้พอไหมคะ จะของถาม ไม่กินเป๊กไม่กินเป๊ก
อย่าลืมว่าเขาเห็นเบิดเด้อจริงทั่วประเทศ
ไม่เห็นแล้ว
ไม่กินเป๊กไม่เห็นกินเป๊กนะคะ วันนี้ไม่สวยค่ะ ก็เลยไม่ออก ตื่นแต่เช้าตาเป็นแพนด้า
เช้าเลยใช่ไหม
ไม่ หน้าหนาวจะไม่ออก
อือฮึ
ถ้าหน้าร้อนจะออก
อืม
หน้าร้อนจะออก
เราชอบเลิกเนี่ย
อุ้ย
ช้อนส้อมไม่อร่อยกินมือ
บังอาจมาจังใดจังสิมาบีพริกเนาะบาดเนี่ยตายว่า
ไม่ได้พี่น้องกินน้องปลาไหล
แบบแซ่บ
เจ้าพี่น้องกิน
เบิ่งเด้
เอาแล้วกันเนี้ยจะได้เหมือนกันออกหูแล้ว
สาวชุมแพน่ะ
โดดทะลุหน้าต่างเลยสวยเลย
จุ๋มบอกไม่เผ็ด จุ๋มบอกไม่เผ็ด แซ่บมันจะกรอบ
เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิว่าแซ่บอยู่ดอก
อืม
กระโดดตำหน้าต่างออก ลืมข่าวว่าสั้น
โอ้โอ้แกงบุด
มันเย็นนี่
เหมือน
ไอ้แกงบูดมะนาวเนี่ย
แล้วก็เจอพริกด้วยอ่ะ
อืม
เสียงแตก
ดีกว่าคนอื่น
แหมมื้อนี้พี่การตำส้มกินเปรี้ยวอะไรวะ
เถากินไม่ได้
มามาจ้ะมาเนาะ
จะบุกไฟ
อร่อยพี่น้องเอ้ยนานๆได้กินฝีมือยายจุ๋ม ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเจอกันสองครั้งอยู่เลย เนาะดาเนาะตั้งแต่เราไปเฟซไอไปไอปิ้งย่างกันที่ทะเลอ่ะ ตั้งแต่หน้าซ้อมแมปที่แล้วเนาะ เพิ่งมาเจอกันอีกเนี่ย คือแต่ไปตกปลาจ้ะเจอก็ช่างได้
<laughs> ดึงมาจังถาม
จ้ะ
จ้าสิ ผู้ใหญ่ถามจ้า
พริก
ใช่ไหมล่ะ ฉุน
คำแรก
เผ็ดบ่ บ่เผ็ด
ฉุนก่อน
บ่เผ็ดแซ่บ
หน้าแดง
หน้าบีบจ้ะ
อือหือ แต่นายเนี่ยโทรศัพท์เจ้า เสียงแตกตลาด
พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจ้า จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของย่าดาวเด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ย่าดาวทำคลิปไปหลายด้วยจ้า สามารถเข้ามาดูย้อนหลังกันได้จ้า คลิปเก็บเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังแกะ เห็ดมันปู เห็ดผึ้งขาลาย หรือเห็ดผึ้งหวานจ้าพี่น้อง สามารถมาเลือกดูกันได้จ้า เก็บเห็ดเก็บอะไรก็มีเยอะแยะ มาดูกันเด้อจ้า